กระสุนยางกำลังมา
มาเนี่ยเหรอ
ลูกค้ามีหมด
ฮะ มานี่เหรอ เฮ้ยจุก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  หลบหลบหลบ
กระสุนยางอยู่แยกดินแดงค่ะน้อยอย่าเรียก
ตำรวจ มีความสามารถ ในการสิ่งที่สิ่งที่สงสัยนะ
พูดดีๆนะ
ตำรวจมีความสามารถในการจับ คนปักลิงก์แบบหนึ่งได้ แต่ไม่มีความสามารถในการจับเว็บพนันได้ เพราะอะไร อีเหี้ย มึงแดกตังมันอยู่ไงไอสัตว์อะกูไม่ได้พูดนะปากกูไม่ได้ขยับ <laughs> กูก็ไม่รักค่ะขอโทษค่ะ ใครรักลุงกดออกจากไลฟ์กูเลยค่ะ ออกจากไลฟ์กูเลย ไปค่ะ อย่ามาอยู่ในไลฟ์กู กูจะพูดเพราะกับทุกคนยกเว้น เอฟ ซี ลุงค่ะ
อ๋อ แม่เห็นข่าวตำรวจมาถือพวงหวยไหม
เห็นค่ะ ยิ่งกว่าเห็นอีก
แม่บอกวิธีรูดหน่อยค่ะ
บอกวิธีรูด มันจะดีเหรอคะ รูดตรงนี้เลยเหรอคะ จะให้หนึ่งรูดตรงนี้เลย มันจะดีเหรอคะ มันไม่ดีนะคะ จะให้หนึ่งมา จะให้หนึ่งมานั่งบอกวิธีรูดตรงนี้ หนึ่งว่ามันจะไม่ควรนะคะ รบกวนนะคะ มันไม่เหมาะค่ะ มัน
อืม
ขอโทษด้วยนะคะถ้ามัน <laughs> จับไม้นะคะอันนี้จับไม้ไม่ได้จับอะไรจับไม้ อะ อย่ามาบูดในไลฟ์กูแล้วกันกะทิอ่ะกูบอกก่อนกูชอบกินปลาร้า
มีอุปกรณ์ด้วย
จะให้รูดยังไงดีคะรูดขึ้นหรือรูดลง เอาขึ้นหรือเอาลงดี อ๋อรูดใบหวยอ๋ออ๋อ เฮ้ย เฮ้ย
เนี่ยก็รอมาแก้อยู่ไม่มาสักที
ไม่มาสักทีละเกือบแล้วนะเกือบแลบลิ้นแล้ว วิธีกินกล้วยก็มาไม่ใช่ รูดค่ะรูด รูดอะไรล่ะเออ รูดหวยไม่ได้รูดกล้วย เอาเหรอ กลับขออภัยนะคะ ถ้าจับแปลกๆนะคะ
แปลกเหรอ
แปลกเหรอคะ มันมันดูคุ้นเคยจังอุ้ย
เลิกลักแล้วหนึ่ง
เลิกลักแล้ว ขอย้ำนะ จริงๆแล้วหนึ่งอ่ะเป็นคนที่ไม่ชอบ คือจะใช้คำว่าอะไรอ่ะหนึ่งเป็นคนที่ไม่อยากมานั่งติเลยว่าคนนั้นไม่ดีแบบนั้นคนนั้นไม่ดีแบบนี้การที่หนึ่งออกมาพูดอ่ะ เรื่องของลุงอ่ะมันเป็นเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นแต่ตัวเขาเองอ่ะเขารับไม่ได้เอง เขารับไม่ได้เอง หนึ่งมองว่า เขาควรจะ รับฟัง ถ้าเขาไม่รับฟังเขาก็ควรจะตาย ไม่ควรอยู่ หนึ่งเห็นภาพคนกระโดดน้ำตายผูกคอตายกินยาฆ่าตัวตายฆ่าตัวตายกันทั้งครอบครัว เหตุผลมาจาก อะไรคิดเอา ส่วนตัวแล้ว หนึ่งต้องใช้คำว่า ไม่เคยอยากจะดูหมิ่นใครเลยอะ แต่ถ้าคนคนนั้นเขาไม่สร้างความกระทบหรือสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวหนึ่งหนึ่งจะไม่แตะเลย ลูกเพจหนึ่งอะเป็นคนไม่เสือก ไม่เสือกเรื่องชาวบ้านเลยนะ คนนั้นทะเลาะกันคนนี้ทะเลาะกันหนึ่งไม่ยุ่งเลยถ้าไม่ใช่คนรอบข้างหนึ่งถ้าไม่ใช่คนในครอบครัวคนใกล้ตัวหนึ่งจะไม่ยุ่งเลยแต่ถ้าอะไรที่มันเป็นกระทบคนใกล้ตัวหนึ่งจะหนึ่งจะมีความรู้สึกแบบหนึ่งจะออกมาปกป้องเขาแต่ในมุมของหนึ่งหนึ่งมองว่า เขาทำเกินเหตุ เกินไป หนึ่งไม่สงสัยหรอก หนึ่งไม่แปลกใจหรอกลุงอะเพราะแกอยู่มานานความด้านมันก็จะเพิ่มขึ้น แต่หนึ่งสงสัยคนที่อวยมากกว่า มึงอวยยังไง อวยที่ดีที่สุดคือ
อวยคม
อวยคม สวัสดีลูกตาลลูกตาลมาฟังตอนอวยคมพอดี
น้องใจเย็นๆนะ
น้องพี่ไม่ได้พูดอะไรนะคะ
มันเป็นการแสดง
อ่ะเดี๋ยวเล่าเรื่องปีเสียเดี๋ยวให้ฟังน้อยไปแล้วนะคะถ้าใครไม่ทันเดี๋ยวหนึ่งวนให้ใหม่ เดี๋ยวขออนุญาตเลิกพูดเรื่องนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวยาวค่ะ